เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะและเราก็ยังคงอยู่กับประเด็นร้อนทางด้านการเมืองนะคะโดยเฉพาะกับกรณีที่คณะนิติราษฎร์ค่ะได้เสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะกับในหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะคะก็เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงความไม่เหมาะสมอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวโดยวันนี้เนี่ยนะคะทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่หลายฝ่ายนั้นได้ออกมาติติงข้อเสนอของทางคณะนิติราษฎร์ที่ให้แก้รัฐธรรมนูญในหมวดพระมหากษัตริย์ว่าเรื่องดังกล่าวนั้นตนเชื่อว่าอีกสองวันก็คงจะเลิกไปเองและก็ยืนยันว่าตนเองไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดกับความเคลื่อนไหวดังกล่าวโดยเฉพาะกับการที่จะมีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและตนก็จะเป็นคนคัดค้านเป็นคนแรกส่วนที่มีกลุ่มนิติราษฎร์นั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวเสนอให้มีการแก้รัฐธรรมนูญในหมวดพระมหากษัตริย์ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่าถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เกินเลยไปหรือไม่ และนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังระบุอีกค่ะว่าพวกนี้น่าจะกินยาผิดซองเป็นพวกเพ้อและคงไม่มีใครเห็นด้วยเพราะบ้านเมืองนั้นร่มเย็นมาได้นับร้อยนับพันปีเพราะพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นรวมทั้งพระปรีชาสามารถและทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีอย่างไรก็ตามร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่าตนเองนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามปรามอะไรถ้าหากว่าพวกเขาเคลื่อนไหวแบบไม่กระทำผิดกฎหมายค่ะ
ผมยกตัวอย่างครับขวดประกาศติดกันนะ ท่านผู้สื่อข่าวนะไม่ดึงกระดาษที่กั้นขวดนะปลาไม่พองหรอก ไปแถลงแล้วท่านไม่เอามาลงข่าวอีกสองวันก็เลิก ผมไม่มีวันเห็นด้วยเด็ดขาด ถ้าจะแก้ประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งหนึ่งสอง และผมจะเป็นคนคัดค้าน
ท่านครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์เองก็ดูจะเป็นเนื้อเดียวกับกลุ่มเสื้อแดงบางกลุ่ม มันก็เชื่อมโยงมายังภาพของรัฐบาลตรงนี้เรา
ไม่มีทาง รัฐบาลไม่มีทางพรรคเพื่อไทยไม่มีทางเรื่องแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ผมพูดเสียงดังฟังชัดนะ แต่เวลาเกิดนิติราษฎร์เขานั่งแถลงอ่ะ ใครก็ใส่เสื้อสีอะไรได้เนี่ยอย่าไปแปลความอย่าไปเหมารวมไม่มีด้วยเด็ดขาด แค่คิดก็ ตกนรกแล้ว
และกรณีที่เขาเป็นห่วง การจะป้องกันการกลั่นแกล้งเป็นยังไง มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ผมไม่แสดงความเห็นเรื่องนี้ผมว่าดีอยู่แล้ว
นอกเหนือจากเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วถึงขั้นเสนอให้มีการแก้รัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์เลย ท่านลองคิดว่ามันมันเกินเลยแล้วฮะ
ก็กินยาผิดซองอะเพ้อ พวกเพ้อ ไม่มีใครก็เอาด้วยละ โถ บ้านเมืองล่มเย็นมาได้ นับร้อยนับพันปี เพราะพระมหากรุณาธิคุณอล้นพ้นจริงๆเพราะพระปรีชาสามารถ ทุกอย่างดีหมดแล้วไอ้พวกกินยาผิดซองไง ร้องเพลงยิ่งยงยอดโพงามไง กินยาผิดซอง ยิ่งยงยิ่งยงยอดโพงาม ไอ้ไม่ใช่ยิ่งยงยอดโพงามเนี่ยเขามีอยู่เพลงกินยาผิดซอง นึกว่าตัวเองหล่อเหมือนคนนั้นคนนี้ไอ้นี่มันคิดอะไรของมันอยู่พวกเนี้ย ไม่เข้าท่า เออผมพูดนี่ผมไม่กลัวเป็นศัตรูกับพวกกลุ่มนิติราษฎร์นะ
จะปรามปรามไหมครับเพราะว่า
อ๋อไม่มีสิทธิ์ปราม ถ้าผิดกฎหมายก็ว่ากันไปไม่มีสิทธิ์ไปปรามก็ละ พวกนี้บางครั้งคิดว่าตัวเองน่ะดีกว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่น ก็เรียนกฎหมายไม่ด้วยกัน
ขณะที่นะคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวว่ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยควรแสดงจุดยืนในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้ชัดเจนรวมถึงนายอภิสิทธิ์ยังมีการเรียกร้องให้ทางคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือคอปได้แสดงจุดยืนให้ชัดเจนเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองว่าครอบคลุมถึงผู้จูงใจเข้าไปก่อเหตุหรือไม่รวมถึงผู้ที่ถูกคุมขังนักโทษทางการเมืองว่าใช้หลักเกณฑ์อย่างไรระหว่างผู้ที่คดีถึงที่สิ้นสุดแล้วกับผู้ที่คดีอยู่ระหว่างการพิจารณา ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการฐานบกค่ะก็มีการย้ำนะคะว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของความพยายามและความเคลื่อนไหวของคนหลายกลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นความเคลื่อนไหวที่อาจไม่ปกติคืออยากจะเคลื่อนไหวทำโน่นทำนี่โดยที่ไม่คิดว่าอะไรควรไม่ควรแต่ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นส่วนในกลุ่มที่สองคือความเคลื่อนไหวของนักวิชาการบางกลุ่มซึ่งถือว่านักวิชาการส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นยังคงรักและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนว่าความเคลื่อนไหวที่มีออกมายังคงเป็นแค่เพียงความเคลื่อนไหวของนักวิชาการบางส่วนเท่านั้นที่มีการพูดจากระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งผู้บัญชาการฐานบกนั้นก็กล่าวว่าอยากให้กลับไปทบทวนว่าตลอดระยะเวลาที่พระองค์ท่านครองราชย์มาจนมีพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาแต่คนที่เป็นนักวิชาการนั้นอายุแค่เพียง สามสิบถึงสี่สิบ ปีเรียนหนังสือจบมาแล้วและไปเรียนต่อได้เคยทำคุณประโยชน์อะไรให้กับแผ่นดินบ้างหรือไม่
ผมต้องการให้ทุกคนได้ระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราบ้านเมืองเรามีมาวันนี้ได้ มีชื่อเสียงเกียรติยศใน ในโลกนี้ ส่วนใหญ่รู้จักประเทศไทยก็รู้จักจากสถาบันก่อนทั้งสิ้น ท่านทรงครองราชย์เสร็จท่านก็เสด็จ นะฮะแปรพระราชฐานไปเสด็จเยี่ยมเยือนประเทศต่างๆจนกระทั่งประเทศต่างๆเนี่ยเขารู้จักประเทศไทยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ นะแล้วถึงวันนี้ใคร ผมไม่รู้ว่าใครมาจากไหนเหมือนกันนะนะ ถ้าชาติตระกูลไม่รู้ว่าเกิดประเทศไทยหรือเปล่าผมไม่รู้ นะถ้าท่านแรงท่านพูดจา ไม่ดีต่อสถาบันผมก็จำเป็นต้องใช้คำพูดที่ไม่ดีกับท่าน นะเพราะว่าท่านไม่เคย สำนึกในผืนแผ่นดินไทยเลยเพราะฉะนั้นท่านผมบอกหลายทีแล้วว่า ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ คนทั้งแผ่นดินเนี่ย เคารพเทิดทูนอะไรก็แล้วแต่แต่ท่านมาทำลาย ความรู้สึกของคนทั้งแผ่นดินเนี่ยผมถามว่า ท่านจะได้อะไร นะเพราะฉะนั้นก็อย่าหาว่าผมใช้คำรุนแรง เมื่อท่านรุนแรงผมก็รุนแรงกับท่าน แต่ผมอยู่ในกรอบของกฎหมาย นะผมไม่มีการทำอะไรนอกกฎหมายทั้งสิ้น นั่นก็ท่านอย่าทำอะไรผิดกฎหมายก็แล้วกันนะ ก็ห่วงทุกเรื่องอ่ะผมห่วงทุกเรื่องอ่ะว่า ไม่สับสนน่ะถ้าคนผู้ใหญ่มันสอน ลูกหลานนะสอนญาติพี่น้องให้เข้าใจนะ มันจะสับสนได้ไงไม่จะสับสนเลย ง่ายจะตายไป เกิดมารู้จักพระเจ้าแผ่นดินหรือยังรู้จักถ้ารู้จักแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเสียหายของท่านท่านก็ทำทุกอย่างให้เป็นบ้านเมืองเป็นทุกถึงทุกวันนี้เพราะไอ้พวกที่สับสนเนี่ยคือมันไม่รู้มันเกิดมาจากไหนมากกว่ามั้งผมว่า พอละพอละเสียดาย
ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์นะคะก็ออกมายืนยันเช่นกันค่ะว่าจะมีการดำเนินการเด็ดขาดกับบรรดาผู้ที่ละเมิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลใดก็ตามซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการมอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจสันติบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จับตาความเคลื่อนไหวและสืบสวนหาข่าวอย่างใกล้ชิดพร้อมกับดำเนินการตรวจสอบในการแสดงความคิดความเห็นหรือการโพสต์ข้อความที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทตามเว็บไซต์ต่างๆอย่างเข้มงวดหากพบว่ามีการแสดงความคิดเห็นที่ผิดกฎหมายในมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็จะต้องดำเนินคดีอย่างแน่นอน และจากเรื่องของการเสนอให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะเราก็ไปต่อกันที่เรื่องกระแสข่าวของการปลดรายการข่าวโทรทัศน์ทางสถานีโทรทัศน์อสมทภายหลังจากมีการเปลี่ยนตัวคณะกรรมการบริษัทอสมทนะคะโดยนายสรจักรเกษมสุวรรณประธานกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนค่ะมีการเปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่นายสุระเกณฑ์ธนสินรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะสายงานวิศวกรรมได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่และรักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานโทรทัศน์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาทางบอร์ดอสมทได้มีการแต่งตั้งนายจักรพันธ์ยมจินดารองประธานกรรมการให้ไปดำรงตำแหน่งรักษาการในสองตำแหน่งดังกล่าวแทนการแต่งตั้งดังกล่าวก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์กระทรวงการคลังที่ให้รัฐวิสาหกิจสามารถแต่งตั้งกรรมการมาดำรงตำแหน่งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ได้ระหว่างรอกระบวนการสรรหา ซึ่งการแต่งตั้งนายจักรพันธ์มารักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เพราะเห็นว่ารองกรรมการผู้อำนวยการคนอื่นๆมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอาจไม่เหมาะกับงานด้านบริหารองค์กรขณะที่วันนี้ทางคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรที่มีนางรัชดาพรแก้วสนิทสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานก็ได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาความคืบหน้าถึงการดำเนินงานของกรรมาธิการในครั้งนี้นะคะและก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือการสอบถามถึงการดำเนินงานของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนหรือ เอ็ม คอท ภายหลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวคณะกรรมการบริษัทและมีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับผังรายการใหม่อาทิรายการข่าวค้นคนข่าวที่จะถูกปรับออกซึ่งทางนี้มีตัวแทนของบริษัทอสมทนำโดยนายจักรพันธ์ยมจินดาในฐานะรองประธานกรรมการปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เข้าชี้แจงนายจักรพันธ์ชี้แจงค่ะว่ายืนยันว่าขณะนี้ผังรายการทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมกับในช่วงที่คณะกรรมการชุดที่แล้วและการปรับผังรายการแต่ละครั้งก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่งแต่มีคณะกรรมการจัดผังรายการที่ถูกที่ถูกแต่งตั้งนะคะตามมติของคณะกรรมการดำเนินการอย่างโปร่งใสและการทำสัญญาระหว่างอสมทกับบริษัทเนชั่นบรอดแคสติ้งในการผลิตรายการนั้นก็มีหลายรายการและทั้งหมดยังอยู่ครบไม่ได้มีแนวทางในการปรับออกแต่อย่างใด ส่วนการทำสัญญากับบริษัททรูนั้นนายจักรพันธ์ชี้แจงค่ะว่าเมื่อทรูอนุญาตให้มีการโฆษณาในเคเบิลทีวีได้ก็มีการแบ่งสัดส่วนกันตามสัญญาโดยอสมทจะได้รับส่วนแบ่งจากรายได้ทั้งหมดของบริษัททรูโดยไม่หักค่าใช้จ่ายร้อยละ หกจุดห้า ซึ่งถือว่าอยู่ในอัตราที่พึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายซึ่งทั้งนี้ก็ยืนยันถึงความเป็นกลางในการทำหน้าที่ค่ะพร้อมกันนี้นะคะนายจักรพันธ์เองก็ยืนยันถึงมาตรฐานทางวิชาชีพสื่อมวลชนที่อสมทจะได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดรวมไปถึงจะให้ความสำคัญถึงการปกป้องสถาบันเพราะเป็นมาตรฐานวิชาชีพที่อสมทยึดถือและเคร่งครัดมาโดยตลอดค่ะทั้งหมดนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองและประเด็นเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะช่วงนี้นะคะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก